สวัสดีตอนเย็นๆครับกับสวนลุงปีตินะครับ อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เรามาเจอกันที่ Black Mint นะครับ Black Mint Story เขาเรียกกันว่าอย่างนั้นจริงหรือเปล่า Black Mint Story ด้วยความที่ ลุงซื้อ Black Mint มา เยอะมาก ประมาณ 5 กระถาง นะแล้วก็นี่แหละครับคือสิ่งที่เหลืออยู่ที่เห็นนี่แหละคือเหลืออยู่แค่นี้ จริงๆถ้าไม่เอามาใส่นี้ถ้าเลี้ยงในกระถางต่อก็คงจะ ดับแนวแล้วนะ ดับแนวไปเลย ฮะเพราะว่า มันดิน ลักษณะการรดน้ำของลุงที่เคยรดน้ำก็คือเวลารดน้ำไปอ่ะ มันลดลงไปแล้วน้ำมันไม่ลงไปถึงครึ่งกระถาง ฮะแล้วก็ปัญหาของมันก็คือว่า พอวันต่อมากว่าจะรดน้ำอีกครั้งมันก็แห้ง ซึ่งมันเข้าสู่รอบเดิมอย่างนั้นตลอดเวลา และวันไหนที่เราไม่ได้รดน้ำ1วันหรือ เราไม่อยู่บ้าน1วันมันก็จะ เดี้ยงไปเลยนะมันก็จะสลบไป แล้วเวลามันฟื้นมามันก็กระหล่องกระแหล่งฟื้นมาก็คือจะใบแห้งใบเหี่ยวเหมือนอย่างเงี้ยนะ ฮะนี่คือนั่น เอาแล้วเด็ดมันก็จะมีกลิ่นหอม ลุงจะชอบคำว่าฟุ้ง พอฟุ้งจริงๆนะมันหอมแบบ หอมหอมน่ากินนะหอมอร่อย ฮะนี่ฮะนี่คืออาการตายแบบ ตายแบบ คิดถึงเง็กเซียนอะ คือตายแบบไม่มีเหตุผลอะ มันเหมือนกับความสุขเลยนะ ความสุข ไม่มีเหตุผลกับตายแบบไม่มีเหตุผลเนี่ย นะฮะ ลุงมานั่งอยู่หน้าแปลงอยู่หน้ากระถางนะตรงนี้ลุงปลูกต้นอันนี้ไว้เนี่ยครับ นะ ลุงปลูกไว้ แล้วก็เลยเอามิ้นท์น่ะมาใส่กระถางไว้ พอตกเย็นมายุงก็จะเยอะหน่อย นะฮะแล้วลุงก็อยากให้เห็นว่าเนี่ย มิ้นท์ต้นนี้มันแปลกกว่าเพื่อน พอแปลกกว่าเพื่อนปุ๊บก็ถ่ายรูปออกไป ลุงคิดว่าลุงจะขายมิ้นท์ตัวนี้นะประมาณ7 ล้าน ต้นนี้นะฮะ7 ล้าน 7 ล้านแล้วถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อลุงมานะลุงลดราคาให้เหลือ1.2 ล้านนะ วันนี้นะครับวันนี้เลยวันนี้วันเดียวนะลุงขาย7 ล้านแต่วันนี้ลดเหลือ1.2 ล้านนะ โอเค เดี๋ยวลุงจะตัดแล้วปักชำ อาจจะเอากิ่งดำนี่แหละปักชำเพราะว่าอันนี้เอาไว้ขายให้คนที่เขาอยากได้นะโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ลุงจะเล่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งโคตรตลกให้ฟัง วันก่อนลุงทำ ลุงชำต้น เกรปฟรุตมิ้นท์ใช่ไหมครับ พอชำเกรปฟรุตมิ้นท์เสร็จแล้วอ่ะมันก็ชำไว้2กระบะนะ ลุงได้เทคโนโลยีใหม่มาก็คือถาดเพาะแบบนี้แบบมีฝาปิดนะนี่นะครับ แบบมีฝาปิดแบบเจ๋งมากอ่ะแบบเจ๋งมากอ่ะเห็นไหมแล้วมีฝาปิดด้วยนะมีรูนะแต่ดันทะลึ่งว่า วันที่ลุงชำเสร็จ ลุงเติมน้ำอีกอันหนึ่งแต่อันเนี้ยไม่ได้เติมน้ำเว้ย สรุปคืออะไรรู้ไหมฮะ ทันทันไปเฝ้าเง็กเซียนเรียบร้อยแล้วครับ นี่ไงโอ้ย ไม่จริง ไม่จริง มันเป็นเรื่องไม่จริง ลุงตั้งใจว่าลุงจะเอากระถางนี้มาชำแต่ลุงเจอสถานการณ์นี้แล้ว ลุงบอกว่ามันไม่จริง มันแค่แกล้งตาย ฉะนั้นลุงสมควรที่จะเก็บมันไว้ต่อ เพื่อที่จะดูอีกสัก 3-5 วัน และไปผสมดินมา เอากระบะใหม่มาชำดีกว่า โอเค ยกเลิกภารกิจนะ เดี๋ยวเราจะไปเอา แล้วไปเอาชุดเพาะเนี่ย ชุดเพาะกล้าแบบเนี้ยมาใหม่ แล้วลุงก็จะเปิดไว้อย่างนี้ เพราะว่าลุงเติมน้ำเข้าไปแล้วมันเหมือนว่ามันดันมาจากข้างล่างนะ โอเค มันมีพลังมาก เอาเราก็จะอบมันไว้หน่อย ไว้สักประมาณนี้ นี่มันเจ๋งมากเลยนะครับ ดูสิครับ มันเปิดปิดแล้วก็อากาศได้ แต่ลุงจะบอกว่ามิ้นท์ตัวนี้ไม่รอดนะ มิ้นท์อีกตัวหนึ่งรอดนะ อีกกระถางหนึ่งรอดนะ เดี๋ยววันหลังลุงจะถ่ายให้ดู แล้วก็โรสแมรี่ที่ลุงทำไว้ สดชื่นครับ สดชื่นครับ เยี่ยมมากเลย มันเป็นผลสำเร็จเลยนะ ที่เราจะทดลองแล้วก็จะได้จะบอกทุกๆคนต่อไปว่า เนี่ย วิธีการชำโรสแมรี่สมัยก่อนที่พวกคุณทำกัน แล้วชำแล้วมันตายอ่ะ ลุงมีวิธีนะ อะไรอย่างเงี้ย ลุงจะมาเล่าให้ฟังในตอนต่อไปว่าลุงทำยังไงนะ โอเค เดี๋ยวลุงไปเอาถาดเพาะใหม่เพื่อใส่ peat moss แล้วก็มาทำใหม่นะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ก็คือต้องเก็บไว้ก่อนแล้วรอดูอาการมันก่อน เสียดายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลุงไปทำมาใหม่แป๊บมาแล้วครับ นี่นะ ถาดเพาะหลุมเพาะแบบใหม่ที่ลุงมีนะ ในนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวลุงจะมาให้ดูกันนะ ในนี้นะ มีอุปกรณ์ที่แถมมาก็คือถาดเพาะที่เนื้อแน่นมากนะฮะ 12 หลุมนะครับ 12 หลุมดูดีอลังการ แล้วก็มีฝาปิดนะ นี่คือฝาปิด ฝาปิดแบบมีรูด้วยนะ นี่มีวาล์วด้วย สามารถที่จะปิดเปิดได้นะ แล้วก็ครอบเข้าไปแคปนี่ฮะ ฝามันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยไอตัวเนี้ยเราจะใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไปฮะในนี้นะ ใส่น้ำเข้าไปเสร็จแล้วเราก็เอาถาดเพาะเนี่ยใส่อันนี้ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ฝาปิดนะ โอเค เรามาลุยกันเลยดีกว่า นี่อันดับแรกก็เอา peat moss มาใส่นะ เอา peat moss ใส่ก่อน peat moss ที่เป็น peat moss เก่ามานานมากนะฮะ มันก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป ลุงแนะนำว่า ถ้าใครมีแกลบผสมแกลบนิดนึงก็ดีนะครับสำหรับพีชมอสมันจะได้ไม่เปลืองนะ มันจะได้ไม่เปลืองไม่ต้องใช้เยอะ นะแล้วก็ผสมแกลบหรือฟางบดนะฟางบดละเอียดก็ได้นะ ฮะนี่นะ โอเค มีติดโรสแมรี่มาด้วยนะ โอเค หลังจากที่เต็มแล้วก็กดด้วยมือเบาๆนะกดด้วยนิ้วโป้งนะ ไม่กดหัวใจนะกดด้วยนิ้วโป้งนะโอเค กดลงไป กดลงไป นะแล้วก็ กดลงไปไม่ต้องกดแรงนะครับกดนุ่มๆพอนุ่มๆพอกดให้แบบโอเคไม่มากนะ นี่นะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ก็ ไอเดียลุงก็คือ เดี๋ยวลุงลืมนะเดี๋ยวลุงจะรดน้ำก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าการรดน้ำมันให้ชุ่มๆมันก็จะเจ๋ง กว่าที่ จะมาลดทีหลังไง มันจะได้ไม่กระเด็นด้วยอีกอย่างหนึ่งนะ รดน้ำเอาไว้ก่อน จริงๆพอเราเอาน้ำใส่ในกระบะแล้ว นะพอเอาน้ำใส่ในกระบะแล้วอ่ะเราก็จะ ไอ้นั่นได้เลย แล้วหลังจากรดน้ำแล้วนะน้ำก็จะค่อยๆซึมลงไปไม่เป็นไร นี่ลุงมีไม้นี่เตรียมไว้เดี๋ยวจิ้ม ลงไปโอเค นี่นะจิ้มลงไปเพื่อที่จะ เราจะได้รู้ว่ามันลึกขนาดไหนนะ เดี๋ยวลงไป นี่นะเราจะจิ้มแค่นี้โอเค แล้วลุงก็จะตัดเอาแบบสดๆเลย ก็คือ มิ้นท์เนี่ยลุงมีไว้ตรงนี้อยู่แล้ว นะครับ ลุงก็จะตัดเอาสดๆเลยพวกเนี้ยนะ นี่ตัดสดๆเลย ตัดแล้วก็ปักตัดแล้วก็ปักซะเลยตรงนี้แหละนะ อยู่ให้นิ่งนะโอเค นี่นะครับเอากิ่งนี้ก่อนอันดับแรกชึบนี่ตัดใบออก ปกติแล้วอ่ะ ที่ลุงเคยทำกับ มิ้นอีกตัวนะ ก็ไม่จำเป็นต้อง ชึบนี่นะ ชึบนี่นะ12 ยอดนะ นี่ตัดอะไรอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็จิ้มด้วยไม้ เด็ดใบออกด้วยนะครับ เนี่ยก็ตัดเสร็จแล้วใบออกด้วย โอเค ก็เอาเด็ดใบออก นะครับเด็ดใบออกส่วนหนึ่ง หอมมากเลยนะมิ้นเนี่ย เก็บไว้เดี๋ยวเอาไปทำชาเย็นนี้นะ แล้วก็จิ้มด้วยไม้ลงไปจิ้มด้วยไม้นะ ให้มันนำลงไปก่อนเพราะว่าถ้าปักลงไปเลยเนี่ย มันจะหักได้นะครับมันจะหักได้ ก็หนีบใบออก เนี่ยแค่นี้พอ โอเค ก็เอามาตัดใบออก แล้วก็ปักชำลงไป นะครับ วันนี้มาค่ำนะมาค่ำแล้วยุงมาเยอะมากนะ ยุงที่สวนลุงนี่มันก็ไม่ได้ธรรมดาด้วยนะ มันไม่ได้กลัวมันไม่ได้กลัวอะไรเลย มันไม่ได้กลัวอะไรเลยเพราะว่ามัน เป็นเจ้าถิ่น คือคุณมาลุกลานฉันน่ะนะประมาณนั้นน่ะ คือที่นี่เป็นบ้านของฉันแล้ว พวกนายก็มาลุกลานอะไรประมาณนี้นะ โอเคปักลงไป ปักลงไปเรื่อยๆฮะ นี่ต้องกะระยะให้ดีนะครับว่า ฝาเนี่ยมันจะโผล่มายังไงเนี่ยนะเวลาเราปักแล้วอย่าให้มันมาดันฝาแล้วก็มันจะหักได้นะครับ ก็กิ่งมันยาวเกินไปมันก็จะไม่ดีก็จะหักได้ ก็จะพยายาม ตัดให้มัน โอเค บ้างก็เด็ดบ้างก็ตัดอะไรอย่างเงี้ยแหละนะ โอเค มาแล้ว แล้วก็ปักลงไป นี่ลุงไม่ได้ เลย ยุงนี่โหดร้ายมากเลยนะ หอมมากเลยครับผู้ชม หอมแบบหอมอร่อยอ่ะ อยากกินอ่ะทำชาเลยดีกว่า ลุงไม่แน่ใจว่าตัวนี้คือ Black Mint หรือ US Mint นะ ลุงต้องไปดู ลักษณะของมันก่อนเพราะว่า มันมี Black Mint กับ US Mint ซึ่งมันก็ต่างกันอยู่มีความต่างกันอยู่ แต่ว่ามันก็จะมีความเป็น Black เหมือนกันนั่นคือสีดำ ฮะ มันไม่ใช่ช็อกโกแลตมิ้นท์นะไม่ใช่ช็อกโก้มิ้นท์เหมือนกับ ใน story ที่เขาเล่ากันของนักการเมืองนะครับไม่ใช่คนละเรื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ใช้วิธีการเด็ดเอา แล้วก็ปักลงไป โรสแมรี่จริงๆลุงก็จะทำโรสแมรี่ด้วยแต่ว่าอันนี้มัน ได้ทำไปถาดหนึ่งแล้วแล้วคราวนี้ลุงก็มีถาดอยู่แค่ถาดเพาะมีแค่อันเดียวมีแค่ เหลือแค่อันเดียวสุดท้ายแล้วก็เลย เอามาทำตัวนี้ซะก่อนนะ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วนะแล้วก็พอปักเสร็จแล้วต่อมาก็คือ ใส่ฝานะ ใส่ฝานะครับนี่ไงครอบฝาไปปิดฝาไปนะโอเค ก็ให้ยอดมันอยู่ข้างใน พอปิดฝาแล้วลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะไอตัวไหนที่มันยาวมันก็จะถูกดันอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรเราเปิดช่องลมเอาไว้นะครับ เพื่อให้มันได้หายใจนะ วันแรกเราอาจจะปิดไว้เพราะวันนี้อากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่คราวนี้นะเอามานี่เราไม่ต้องเติมน้ำแล้วนะ เพราะว่า เราเอาน้ำใส่ในนี้เลย นี่นะครับ เราเอาน้ำใส่ในนี้เลย นะเพราะว่าน้ำตัวนี้มันจะซึมขึ้นมาที่กระบะเองนะครับ ใส่ให้เพียงพอนะครับเพราะว่าครั้งก่อนที่ลุงใส่ไปแล้ว ไอตัว ไกรปฟรุตมิ้นที่มันเดี้ยงอ่ะฟองเง็กเซียนอ่ะเพราะว่าลุงใส่น้ำน้อยเกินไป มันก็เลยทำให้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ กระถางเอียง นะฮะกระบะตัวนี้เอียง มันก็เลย เดี๋ยวลุงจะเติมน้ำแค่นี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้มาเติมน้ำกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ให้มันดูดน้ำขึ้นไปก่อนนี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับเห็นไหมโอเค เนี่ย ลักษณะมันก็จะอยู่ข้างในอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะข้างบนเราก็เปิดฝาไว้นิดหน่อยนี่นะครับ นี่นะครับโอเค นี่นะ เห็นไหมครับเราจะเอียงเยอะไม่ได้เพราะน้ำอยู่ข้างในอยู่โอเคเราเลี้ยงน้ำไว้ข้างในน้ำข้างในปุ๊บมันจะซึมจากข้างล่างขึ้นมาตรงที่ตูดของ รูของถาดเพาะนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลุงจะเอาไปเก็บไว้ แล้วก็เรามาติดตามผลกันอีกทีหนึ่งนี่มันก็เลื้อยเฟื้อยออกมาเยอะแยะมากมายเลย นะโชคดีที่เราได้กลับมาอยู่สวนแล้วเราก็ มาอยู่กับธรรมชาตินะ มาอยู่ต่างจังหวัดแล้วอีกอย่างหนึ่ง มันก็เลยเกิดภาพนี้ให้เราเห็นถ้าเราไม่กลับมาต่างจังหวัดภาพนี้คงจะไม่มีให้เราเห็นนะครับว่าความงดงามของมิ้นท์ที่มันงอกงามมาแบบนี้นะ โอเคขอบคุณมากๆที่ติดตามเดี๋ยวลุงจะมาอัปเดต ในอีก 2-3 วันข้างหน้าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างลุงเชื่อว่ามันโอเคแหละนะ อันนี้เดี๋ยว ลุงจะเอาไปเก็บแล้วนะ แล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด แชร์เพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นได้รับทราบกัน แล้วให้ได้รู้กัน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือกดติดตามเอาไว้เพื่อที่ไม่พลาด คลิปต่อไปที่ลุงทำลุงต่อไปอาจจะเป็น myrrh หรือ มดยอบหรือกำยานหรือ tarragon หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ลุงมีในนี้ ลุงก็จะวนๆอยู่ในสวนเพื่อขยายพันธุ์แล้วอีกอย่างหนึ่งอนาคตต่อไปถ้ามันมีเยอะปุ๊บลุงก็จะเอาไปทำเป็น กลั่นนะฮะเป็นสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยออกมา อนาคตก็มาดูกันว่าการกลั่นและการสกัดน้ำมันหอมระเหยที่สวนลุงทำยังไงบ้างเดี๋ยวลุงจะสอนนะครับผม โอเคอย่าลืมนะกดติดตามไว้แล้วก็กด subscribe ไว้แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมขอบคุณมากๆที่ติดตามสวัสดีครับ